ครับสำบายดีพี่น้องปองป่ายเอ้ยอายสายยิงก้าวทักทายสบายดีพี่น้องไปทางฝั่งซ้ายสปป.ลาวพี่น้องทางโซนยุโรปและกับพี่น้องประเทศไทย บ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะ ทักทายสบายดีพี่น้อง FC นะครับทั้งผู้ใหม่และกับผู้เก่า ขอบคุณขอบมกขอบเจอพี่น้องปองป่ายคู่คนนะครับเนาะที่แวะมาเป็นกำลังแรงมกกำลังแรงเจอดูยูเซอร์นะครับเนาะ สำหรับคลิปของการทำสวนองุ่นเนาะพี่น้อง สำหรับองุ่นของเฮามื้อนี้ก็เดินทางมาฮอด150 วัน หรือว่า5 เดือนเต็มเป๊ะพี่น้อง5 เดือนแล้วนะครับพี่น้อง หลังจากที่ไม่ได้ลงคลิปมากะหลายมือพอสมควรเนาะพี่น้องเนาะก็เนื่องว่า รอนะครับ รอว่า เพื่อมันครบกำหนดนั่นแหละ5 เดือนจังละเอ็ดคลิปประสันเถอะเนาะครบเลยละวันมื้อนี้ครบเลยได้พี่น้องเอ้ย150 มื้อ ซึ่งพี่น้องก็เลยเห็นความแตกต่างเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้องุ่นจะเต็มค้างนะครับ จิเต็มเลยละคันมีตัดนะเต็มแล้วออกมาฮอด ส้นแยงส้นผ้ายางเบิดแหละ แต่ผมตัดนะฮะตัดทิ้งนะครับแล้วก็ทำการ มุงหลังคาใหม่แล้วนะครับพี่ๆเพื่อนๆหลังจากที่เจอพายุเนาะ พายุฤดูร้อน เอา พลาสติกคลุมโรงเรือนของเราปืดไป เขาก็ทำการ ปล่อยเขาถือฝนถือลมอยู่หันละ จน รู้สึกว่าพายุฤดูร้อนน่าจะผ่านไปแล้ว จึงได้ทำการ เอาหลังคา พลาสติก มาคลุมโรงเรือนใหม่เนาะพี่น้องเนาะ ส่วนว่าองุ่นของเฮาเป็นแนวเลอนะครับเนาะ กะคือเก้าและพี่น้องงาม <laughs> ในความรู้สึกของเจ้าของว่า กะไม่ได้มีปัญหาเลยเนาะพี่น้องเนาะส่วนว่ายอด ก็ยังพุ่งยังเดินแต่ยอดไหนที่เขาเดินมาชน เนี่ย แบบนี้นะพี่น้องเนี่ย เขามาในนี้เขาก็ตัดเลยเนาะ เราตัดนะครับ แล้วที่ไม่ไหม้นี่ไม่ได้เกิดจากอะไรนะครับเกิดจากเขาใบยอดอ่อนๆนี่เขามา ถือเหล็ก เนี่ยเหล็กมันร้อน ยอดเบิ่งทางเทิง อันนี้ก็ ยอดไม้ยอดอันนั้นเฮาก็ยอดมันเหล็กเนาะพี่น้องเหล็กมันร้อน ก็สวยงามพี่น้องเลยผมก็มาอัปเดตเนาะพี่น้องเนาะ อัปเดตองุ่น5 เดือนนะครับ5 เดือนแล้วนะครับพี่ๆเพื่อน ส่วนว่าลำต้นนะครับ ส่วนว่าลำต้นของเขา กะ ตามที่พี่น้องได้เห็นนะครับ ตอนนี้ เริ่ม เข้าสีนะครับเริ่มแก่เริ่มเข้าสี นะ ลำต้นได้ยังมีนี่แม่นอันกิ่งได้พี่น้องเอ้ยเนี่ย ผมมาพาพี่น้องมาเบิ่ง เนี่ย ต้นนี้ เป็น ยี่ห้ออย่างเหรอ อันนี้ S48 เบิ่งพี่น้อง ลำต้นใหญ่พอสมควรแล้วนะครับ เบื้องลำต้นเขาใหญ่พอสมควรแต่ว่าต้นป่านะก็แตกเริ่มแตกแล้ว เริ่มแตกเริ่ม <laughs> ใหญ่อะไรว่าไงได้ใหญ่ได้ใจเลยพี่น้อง5 เดือนใหญ่ได้ทำนี้ก็โอ้ย คักเลยมาหูเจอแล้วล่ะ พี่น้องเอ้ย ฝั่งกระโน้นก็ ชนนะครับ เขาออกไปจะเต็มค้างแล้วนะครับพี่เพื่อนเต็มแล้วล่ะถ้าเราไม่ตัดนี่คือเต็มมีอยู่ช่องว่างอยู่ตรงโน้นนิดเดียวนะครับ ก็เขาก็กำลังพยายามออกไป เหลือเวลาอีก กำหนดจากเดือนมา8 เดือนเนาะเหลืออีก1 เดือน ก็ครบ6 เดือนเนาะครบ6 เดือนปุ๊บนี่ผมก็ รู้สึกว่า จะต้องทำการ อะไรสักอย่างเนาะพี่น้องฮอด6 เดือนนี่ต้องได้ ทำการแหละ6 เดือนก็คือ เริ่มสะสมอาหาร ในความรู้สึกของผมนะครับ พอ6 เดือนนี่ต้องเริ่มสะสมอาหารแล้ว หรือว่าในเลยก็มีรู้เนาะแต่ว่าผมถามผู้รู้เพื่อนว่าสะสมอาหาร2 เดือนนะครับ สะสมอาหาร2 เดือนส่ง องุ่นเฮา6 เดือนเฮาก็เริ่มสะสมแล้ว ฝุ่นปุ๋ยเฮาก็เฮอปกติพี่น้อง นะครับ ฝุ่นปุ๋ย ไม่ได้แตกต่างเด้อพี่น้องเด้อ ให้ปกติแน่แมงกระเบอเฮามาแล้วไปพี่น้อง พุ่นนะนี่สาเหตุสำคัญเนาะพี่น้อง ผีเสื้อเข้ามา มันเข้ามาตอนใดตะดุยมันเข้ามาตอนที่เฮายังไม่ทันได้มุงหลังคา พอเฮามุงหลังคาแล้วมันออกมีได้ เมื่อวานนี้ผมก็ได้เสริมปุ๋ยคอกนะครับเสริมปุ๋ยคอกเข้าไปอีกนะครับ ฝุ่นปุ๋ยนี่สำคัญนะพี่น้องนะ แต่ว่าการนั่นแหละพี่น้องไอ้ผมก็ไม่ได้มีเพิ่มมากมายดอกว่าง่ายก็คือ ก็ ทำไป ศึกษาไป เรียนรู้ไปนะครับ ปุ๊ไปน้ำกันคือผมว่าเนาะพี่น้อง อันเลอที่เฮามีหูจักเฮาก็ถามแต่อันเลอที่เฮาหูจักเฮาก็ลุยพอถามแล้วเฮาหูจักเฮาก็เอ็ดนะครับ อันนี้ คือผมนะครับ พอเฮาถามเพิ่น ถามเฮาก็หลังเธอเนาะหลังเธอเฮาก็ต้อง อันพยายามที่จะเอาความรู้จากเพิ่นหั่นละเนาะ ผมถามเพิ่นเนาะว่าผมไปฟังในคลิปองุ่น8เดือน พูนกิ่ง องุ่น8เดือนพูนกิ่งนะครับ เพิ่นหลายๆคนเพิ่นก็ละเว้าในนี้หลังจากครบ8เดือนเราก็จะพูนกิ่งองุ่นกันเพิ่นว่าเนาะพี่น้อง แต่ว่า องุ่น7เดือนสะสมอาหาร8เดือนพูนกิ่ง ประมาณนี้ได้ตามที่เราได้ฟังมาเนาะ แต่ว่าแบบนี้พี่น้องให้ผมไปฟังผมไปถาม ผีเพิ่นผู้ประสบผลสำเร็จ ไปนั่งคุยกับเราเลยเอาตรงๆเลยได้ในสวนเลยได้ ผมก็ไม่ได้ถามว่าอัน8เดือนอันพูนกิ่งแต่ผมถามว่า สะสมอาหารกี่เดือน พี่เพิ่นบอกว่าสะสมอาหาร2เดือน นะครับ สะสมอาหาร2เดือนนั่นแสดงว่าเขาต้องเริ่มสะสมตั้งแต่องุ่น6เดือน8เดือนเขาถึงจะพูนกิ่งแม่นบอกพี่น้อง ผมก็สิเอาตามนี้เด้อพี่น้องเด้อ <laughs> 6เดือนผมสิสะสมอาหาร2เดือนเอาทีละ ผมถามเพิ่นประมาณนี้เนาะผมถามว่าสะสมอาหาร กี่เดือนเพิ่นว่าสะสมอาหาร2เดือนเนาะแต่ก็ยังไม่ได้โทรลงไปถามส่วนพี่เลี้ยงได้ ครบ6เดือนจะโทรลงไปถามอีกทีนึง นะครับ โทรลงไปถามเพิ่นเพื่อที่จะเอาความรู้จากเพิ่น ส่วนว่าการฉีดพ่นเด้ตะดุยเจ้ายังฉีดคือเก่าบ่ ยังฉีดคือเก่าพี่น้องเอ้ยการฉีดพ่นให้อาหารทางใบ ก็คือให้ นั่นละ เรียกว่าสาลาย และก็ ป้องกันเพลี้ยไฟไรแดง ที่จะมารบกวนองุ่นเฮาแต่ว่าตอนนี้ก็ มันก็มีเพื่อเลยเนาะพี่น้องเนาะก็ล่อแค่องุ่นเต็มค้างก็แค่นั้น เท่าที่ผมสังหรณ์สังเกตเบิ่งมันไม่ได้มีอะไรนะครับ รอแค่องุ่นเราเดินมาเต็มค้างแล้วก็รอแค่เวลา นะก็มาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่ง ยันพี่น้อง จะเบิ่งจะเห็นว่าองุ่นเจ้าไปฮอดซิเรอแล้วอีแต่ดูเอา8นาทีเลยได้พี่น้องเอ้ย เอาละพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ สมมาภาควรเนาะพี่น้องเนาะผมเอาแค่8นาทียันคลิปมันยาวเกินไปครับมันมีสาระเพื่อเลยนะแค่มาถ่ายอัปเดตให้พี่น้องได้เห็นได้เบิ่งได้ชม เดี๋ยวพี่น้องเราตกใจเอ๊ะ มันเป็นหยังตะดุยใบองุ่นเจ้ามันคือไม้นี่ เอากับมันแก่เนาะ ใบเขาแก่แล้วเขาก็จะ ไหม้เขาก็พร้อมที่จะร่วงเป็นปกติเนาะพี่น้องเนาะ เอาละสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากมายบ๊ายบายครับผม พบกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้องขอบคุณครับ